สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะขวัญก็จะมารีวิว cleansing oil นั่นเองอย่างที่ทุกคนเห็นกันไปแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิว cleansing oil ของนี่เลยค่ะ Fyne นะคะ Gentle Synthetic Cleansing Oil ค่ะทุกคนได้ยินคำว่า Synthetic แล้วแบบตกใจ เฮ้ยทำไม Fyne ถึงเลือกใช้คำว่า Synthetic ออกมาบนฉลากผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวแพ้ง่ายอ่อนโยนนะคะ ซึ่งเป็นคอนเซปต์ของ Fyne มาตลอดเลย เดี๋ยวคลิปนี้ขวัญจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังกันค่ะถ้าทุกคนสังเกตตอนนี้นะคะ วงการสกินแคร์นะคะ บอกเลยว่าทุกคนก็จะรู้สึกว่าเขาเน้นกระแสเรื่องของความเป็นธรรมชาติ ความเป็น clean beauty ต่างๆนะคะ จริงๆแล้วขอจะบอกว่าสกินแคร์ที่มาจากธรรมชาติมันไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่แพ้นะคะเสมอไปนะคะทุกคนอย่างยกตัวอย่างขวัญเนี่ยก็แพ้สารจากธรรมชาติหลายตัวเหมือนกันในขณะที่ถ้าเป็นสาร synthetic หรือสารสังเคราะห์เนี่ยขวัญก็คือไม่แพ้เลยนะคะและอีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพง่ายๆ คือจะบอกว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวมันอะเนาะสารจากธรรมชาติคือหนึ่งบางทีเราไป control มันไม่ได้นะคะ อย่างเช่นสีอย่างเงี้ยแต่ละล็อตแต่ละการปลูกแต่ละฤดูอย่างเงี้ยมันก็ได้ไม่เหมือนกันดินที่ใช้ปลูกน้ำแต่ละช่วงที่ใช้รดนะคะ มันก็ทำให้ผลลัพธ์อะพืชผลที่ได้ออกมาไม่เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เราอาจจะ control ได้หรือ control ไม่ได้นะคะ แล้วก็ยกตัวอย่าง essential oil นะคะที่มีฤทธิ์ในการรักษาจริงๆ เช่นแบบลดเชื้อแบคทีเรียช่วยรักษาสิว tea tree oil อย่างเงี้ยหรือว่าแบบเปปเปอร์มินต์ดมแล้วรู้สึกหายวิงเวียนศีรษะโอเคมันมีประโยชน์กับผิวมันมีประโยชน์กับร่างกายของเราก็จริงแต่ถ้าเราใช้ผิดประเภทนะคะหรือว่าใช้โดยที่ไม่ระวังมันก็ให้ผลลัพธ์ที่เราไม่อยากได้ได้เหมือนกันนะคะอย่างเช่นผิวไหม้ burn จากแดดอะไรเงี้ยจากสารพวกอย่างมะนาวอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราบีบมะนาวค่ะแล้วเราไปตากแดดอะผิวบริเวณที่เราโดนมะนาวมันก็อาจจะไหม้ได้เหมือนกันเพราะว่ามันมี essential oil ที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยไวต่อแดดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่าสารจากธรรมชาติมันไม่ได้แปลว่าจะไม่ทำให้เราระคายเคืองจะไม่ทำให้เราแพ้นะคะมันมีโอกาสเท่าๆกันกับสารเคมีชนิดอื่นๆหรือสารสังเคราะห์ชนิดอื่นๆเหมือนกันเลยค่ะ กลับเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะหลังจากที่ขวัญพยายามจะอธิบายคอนเซปต์ภาพใหญ่ๆของสารจากธรรมชาติแล้วก็สารที่มันเป็นสารสังเคราะห์กันแล้วนะคะกลับมาเรื่องของเรา Gentle Synthetic Cleansing Oil ทำไมเขาถึงเลือกใช้ Synthetic Oil นะคะส่วนตัวขวัญมองว่า Synthetic Oil อ่ะมันจะเป็นสารสังเคราะห์ที่ทำขึ้นมาให้ feeling เนี่ยเหมือน oil นะคะ oil จากธรรมชาติเนี่ยคือทุกคนจะรู้อยู่แล้วมันมีฤทธิ์ในการบำรุงให้ความชุ่มชื้นมี fatty acid มีโอเมก้า369บ้างแล้วแต่ชนิดของ oil นะคะแล้ว oil พวกนี้หลายๆตัวทำให้ผิวของเราเนี่ยอุดตันได้ค่ะทุกคนเพราะว่าเนื้อหนักบ้างหรือแบบมันมีสารอะไรบางอย่างข้างใน oil นะคะทำให้แบบไม่เหมาะกับผิวมันเป็นสิวอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าสารสังเคราะห์เนี่ยเราสามารถเลือกใช้ได้เลยค่ะทุกคนเราเลือกได้เลยว่าจะเอาเหลวเบาแค่ไหนจะเอาใสแค่ไหนจะเอาไม่มีสีก็ได้ไม่มีกลิ่นเลยก็ได้นะคะซึ่ง มันก็จะแตกต่างจากสารธรรมชาติที่อาจจะมีแบบมีสีบ้างมีกลิ่นบ้างหรือผ่านไปใช้ไปนานๆแล้วมันหืนมันแบบมันเหม็นบ้างนะคะ เพราะว่ามันเกิดปฏิกิริยาที่ทำให้ oil มันเสื่อมเนาะมันก็จะมีกลิ่นมีสีที่เปลี่ยนไป แต่ถ้าเราเลือกใช้แบบว่าที่มันเป็น synthetic เกรดดีๆอะค่ะ โอกาสที่มันจะมีกลิ่นมีสีหรือหืนเนี่ยมันก็จะน้อยมากๆด้วย แล้วโอกาสอุดตันก็จะต่ำนะคะ เพราะว่าข้างในตัวมันข้างในสารมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย เป็นตัวมันเดี่ยวๆเลยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสอุดตันก็เลยจะต่ำกว่าด้วย แล้วก็ได้feeling ที่เราอยากจะได้แล้ว control ง่ายมากๆด้วยค่ะ ซึ่งส่วนผสมที่เขาใช้นะคะ ก็จะเป็น isononyl isononanoate นะคะ ควบคู่กับ caprylic capric triglyceride นะคะสองตัวนี้จะเป็นตัวหลักในการช่วยทำให้มันคล้าย feeling มันคล้าย oil นะคะ แล้วก็มีตัว C12 15 alkyl benzoate ด้วยนะคะ และเนื่องจากตัว oil สังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับผิวมากไปกว่าการให้ความชุ่มชื้นหรือเคลือบผิวแบบ ให้มันเหมือนเป็น emollient นะพูดง่ายๆนะคะ มันก็จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้เหมือนกับตัว oil จากธรรมชาติแต่ oil ธรรมชาติมันมีสารบำรุงอื่นๆไงมันมีวิตามินมันมีโอเมก้าใช่ปะแต่ oil สังเคราะห์มันไม่มีตรงนั้นนะคะ ซึ่งทาง Fyne นะคะเขาก็ได้ใส่สารบำรุงลงมาเพิ่มนะคะทุกคนก็จะเป็นตัว bisabolol shea butter maltodextrin นะคะ หรือแบบ moringa seed extract นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยบำรุงผิวได้โอเคเลยนะคะ ในแง่ของเนื้อสัมผัสนะคะ เนื้อสัมผัสเขาจะค่อนข้างเหลวมากๆ ดมแล้วเนี่ยแทบจะไม่มีกลิ่นเลยนะคะขวัญชอบมากนี่เป็นข้อดีของการใช้ synthetic oil คือมันจะไม่มีกลิ่นหืนไม่ว่าคุณจะแบบไม่ได้ใช้นานอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีกลิ่นหืนเหมือน oil ธรรมชาติเนาะแล้วมันก็จะใสเหลวมากๆเลยนะคะ เวลาที่เรานวดลงบนหน้าเนี่ย มันก็จะค่อนข้าง smooth นะคะ ไม่รู้สึกว่าแบบมันมีอะไรตกค้างบนผิวนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพการล้างหน้ากันเลยนะคะ ว่าใช้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาฟังผลลัพธ์กันว่าหลังจากที่ขวัญใช้มาสักพักแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กันเลยนะคะ วิธีการใช้คือหน้าแห้งเนาะมีเมคอัพบนหน้าแบบนี้เลยนะคะ วิธีการใช้นะคะขวัญจะปั๊มลงมานะคะ สมมุติใช้1ปั๊มก่อนนะคะ เพราะว่าสถานที่ไม่อำนวยนะคะ นวดลงไปบนหน้าของเราแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่นวดไปเลยจ้า คือเนื้อเขาจะลื่นแล้วเบามาก แล้วแทบไม่มีกลิ่นเลยนะคะ มันจะมีกลิ่นแบบนิดๆหน่อยๆนะขวัญว่ามันเป็นกลิ่นของ shea butter หรือเปล่า นี่นะคะ นวดไปได้เลยนะคะ นวดบริเวณหน้า นวดจนกว่าเมคอัพบนหน้าเราจะรู้สึกว่ามันละลายนะคะ ทุกคนนวดให้ทั่วเนาะ นวดตาได้ด้วยนะคะนี่ขวัญนวดให้ดู นวดไปเลย นวดปาก แต่ล้างให้ดูครึ่งนึงก่อน เนี่ยดูดิปั๊มเดียวก็ได้ครึ่งหน้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น2ฝั่งของหน้าก็คิดว่าน่าจะประมาณ2ปั๊มก็น่าจะพอใครชอบเยอะๆหน่อยก็3ก็ได้เนาะ นวดบริเวณแบบมาสคาร่านิดนึงมันช่วยทำให้แบบพวก waterproof ออกได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อเราเอา น้ำมาโดนเนี่ยมันจะ emulsify นะคะ เห็นไหมทุกคนมันจะกลายเป็นเหมือนน้ำขุ่นๆสีขาวๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เมคอัพของเราเนี่ยหลุดออกมาจากผิวนะคะเราก็ใช้น้ำเนี่ยนวดนวดวนๆไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันออกมา นี่เดี๋ยวขวัญขออนุญาตไปล้างให้ดีๆก่อนเนาะใครจะตามด้วยเจลก็ได้นะคะ ส่วนตัวขวัญก็จะตามด้วยเจลนะคะ เพื่อความแบบ make sure ว่าทุกอย่างอ่ะมันหลุดออกหมดเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันไม่ได้มันเลยนะ มันมีความแบบเหมือนเราลูบน้ำธรรมดาที่มีเหมือน texture นิดหน่อยนะ ไม่ได้มันเมือกบนผิวเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าล้างออกได้ดีแค่ไหนนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันเอาเมคอัพที่ตาออกไปได้เยอะพอสมควรเลยเห็นไหมอ่ะเมื่อเทียบกับตาอีกฝั่งหนึ่งที่ยังมีเมคอัพอยู่นะคะ เห็นไหมแล้วก็สะอาดไม่ได้มีความแบบเหนอะหนะเหนียวของ oil เลยนะคะ เพราะว่าพอมันเจอน้ำเนี่ยมันก็แทบจะหลุดละลายออกไปหมด แล้วมันก็หลุดได้ค่อนข้างง่ายเลยนะคะ ไม่ได้ต้องถูวนนานเลย นอกเสียจากว่าคุณจะแต่งหน้าเยอะมากๆหนามากๆอะไรเงี้ยก็วนให้มันแบบสะอาดแล้วก็ใช้เวลานิดนึงนะคะก็นี่นะคะขวัญได้ไป clean หน้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังผลลัพธ์กันหลังจากที่ขวัญได้ใช้มาสักพักแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันไม่ได้ร่อยหรอลงไปมากเท่าไหร่ เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็อยู่แต่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหน แล้วก็ไม่ค่อยได้แบบแต่งหน้านะ มีวันที่แต่งหน้าแบบน้อยมากๆนะคะ แต่ก็ได้ลองใช้จนแบบเข้าใจมาแล้วนะคะ อย่างแรกเลยที่ขวัญชอบนะคะ คือเนื้อเขาเนี่ยไม่ได้เหลวจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ข้นหนืดจนเกินไปจนรู้สึกว่ามันเกลี่ยยากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานวดลงไปบนหน้าจะรู้สึกว่ามันเกลี่ยไปได้ไกลแล้วก็ไวด้วยนะคะ ไม่รู้สึกว่าแบบมันหนืดมืออะไรเลยค่ะ อย่างที่สองนะคะทุกคนรู้สึกว่ามันล้างเมคอัพได้สะอาดแม้กระทั่งมาสคาร่าที่ติดทนมากๆนะคะ จะเห็นว่ามันเอาออกหมดเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าแบบเคืองตาตาแดงตาคันแสบอะไรเลยนะคะ ส่วนตัวขวัญไม่รู้สึกเลยเข้าปากก็ไม่รู้สึกว่ามันขมด้วยนะคะ อย่างสุดท้ายนะคะ หลังจากที่ได้ลองใช้มาสักพักเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีอาการแพ้ไม่ได้มีอาการแบบสิวขึ้นอุดตันอะไรเลยนะคะ ทุกคนก็เป็นผิวอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ไม่เนอะหนะหน้าล้างเสร็จก็สบายผิวมากๆเลยค่ะ ก็สรุปเลยนะคะ จะบอกว่าตัวนี้เหมาะเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ 1 กลัวอุดตัน กลัวใช้แล้วแบบระคายเคืองนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือส่วนผสมเขาน้อยมาก มีไม่เยอะนะคะ ไม่ได้แบบโหมีแบบยาวเป็นหางว่าวซึ่งพอมันมีเยอะโอกาสที่เราจะแพ้มันก็อาจจะมีใช่ปะแต่พอมันมีน้อยโอกาสแพ้ก็จะมีน้อยลงมากๆเลยนะคะ แล้วเนื้อเขาอะล้างออกง่ายนะทุกคนไม่ได้แบบว่าติด stick อยู่ที่ผิวอะคือพอมันโดนน้ำมันก็ emulsify ออกไปได้ค่อนข้างง่ายเลยนะคะ ไม่รู้สึกว่าแบบจะต้องถูต้องวนนานเลยวนแป๊บเดียวมันก็สะอาดแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ feeling ของเขาเนี่ยก็ดีด้วยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีกลิ่นหอมอะไรแต่ส่วนตัวขวัญใช้แล้วก็happy ดีมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปซื้อได้เลยทาง Shopee ก็ได้นะคะ หรือจะทางแบบ Instagram ของทาง Fyne เลยก็ได้นะคะ ขวดเนี้ย 150 มิลลิลิตรนะคะ ราคา 1,090 บาทค่ะ ทุกคนวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันรีวิวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ